ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เรายังเกาะติดสถานการณ์ ของแผ่นแผ่นดินไหวอยู่นะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะมาติดตามสถานการณ์ของเมืองไทยเมื่อคลิปที่แล้วติดตามสถานการณ์ของเมียนมานะคะเมียนมานี่อ่วมเลยนะคะเพราะ เมืองทั้งเมืองนี่ตึกถล่มเนี่ย เป็นจำนวนมากมายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูประเทศไทยนะคะประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนนี่มันติดกับพม่าใช่ไหมสหภาพเมียนมาใช่ไหมคะตอนนี้ บ้านแม่สุรินทร์นะคะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ได้เกิด หลุมขนาดใหญ่นะ เป็นจำนวน ถึงหก หลุมเลยนะคะที่ มันเกิดขึ้นนะคะตามที่เดี๋ยวคุณนกจะพาไปดู คลิปวิดีโอไปดูหลุมกันเลยนะหลุมนี่มันมีขนาด กว้าง แล้วก็มีน้ำขังนะน้ำก็เป็นน้ำขุ่นๆนะคะ คาดว่ามัน รอยแยกของผืนแผ่นดินไทยนะทำให้เกิดหลุมขึ้นมานะแล้วก็น้ำที่มันอยู่ใต้พื้นดินมันก็พวยพุ่งขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวคุณนกจะพาไปดูเลยนะคะไปดูเหตุการณ์จริงกันเลยว่ามันเกิดหลุมลึกอะไรแบบไหนกว้างขนาดไหนแล้วนอกจากเกิดหลุมลึกเลยนะคะ ก็เกิด แผ่นดินแยกอีกนะคะน่ากลัวมากเลยประเทศไทยเราถึงไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวโดยตรงนะคะแต่ประเทศไทยเราได้รับผลกระทบ ค่อนข้างที่จะอืมเนาะ แต่ก็โอเคเอาเราไปดู คลิปจริงกันเลยดีกว่าว่าหลุมลึกนะมีลักษณะแบบไหนรอยรอยแยกมันเป็นอย่างไหนนะคะมันน่ากลัวขนาดไหนนะ ไปติดตามกันเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ชมกันเลยค่ะนี่คือหลุมลึกนะคะ จำนวนหกหลุมที่เกิดขึ้นในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ หมู่บ้านสุรินทร์ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอจากชาวบ้านถ่ายนะ เนี่ยหลุมลึกขนาดนี้แหละค่ะแล้วก็มีน้ำขุ่นๆนะคะ พวยพุ่งขึ้นมา มันเกิดขึ้นที่ใน เขตหมู่บ้านหมู่บ้านสุรินทร์นะคะ เป็นที่ทำมา เป็นที่เพาะปลูกของชาวบ้าน ตอนนี้นายอำเภอนะก็สั่งห้ามไม่ให้ ชาวบ้านเข้าไปใกล้หลุมนะคะเพราะกลัวจะเกิดอันตรายทางอำเภอนะคะก็สั่งห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้นะคะเพราะกลัวจะเกิดอันตรายนะคะ นี่คือหลุมลึกเกิดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเพื่อนๆ หลุมลึกมีขนาดใหญ่นะคะ และภายในหลุมก็จะมีน้ำ น้ำจะ ขุ่นข้นเลยนะคะ นี่คือภัยธรรมชาตินะคะ หลุมลึกที่เกิดจากแผ่นดินไหวค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเกิดการสั่นไหว รุนแรงมากๆเลยอ่ะ น้ำ สังเกตน้ำนะคะ นี่คือจังหวัดสุโขทัยนะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย น่ากลัวมากเลยเพื่อนๆ น้ำมีการสั่นสั่นสะเทือนขณะนี้เลยค่ะ ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูรอยเลื่อนกันต่อเนาะ รอยเลื่อนของ ผืนแผ่นดินนะคะ รอยเลื่อนของผืนแผ่นดิน ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นรอยเลื่อนใช่ไหมคะ รอยแยก นี่คือ โคลนที่เดือดขึ้นมานะ น่ากลัวมากๆเลยอะ่ะ รอยแยกนะคะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ โอเค เรามาพูดคุยกันต่อนะคะ ได้พาเพื่อนๆพลัง เอฟ ซี นะคะที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam เข้าไปเห็นแล้วใช่ไหมคะ อืม ไปเห็น ลำคลองนะคะลำคลองที่มีลาวาดินโคลน ผุดขึ้นมาเดือดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ รอยแยกของ ผืนแผ่นดินนะคะ อืม มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยนะแล้วก็ พาไปดู หลุม ที่เกิดจังหวัด เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็ให้ดูหลายเหตุการณ์เลยเนาะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ ระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหวนะมันได้รับผลกระทบอะไรบ้างก็ได้รับผลกระทบ ทำให้พลเมืองก็ได้รับความเดือดร้อนนะสูญเสียชีวิตนะคะแล้วก็ จากการเกิดแผ่นดินไหวเนาะ ไม่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวหรือว่าจะเกิดก่อแผ่นดินไหวนั่นก็คือมันจะเป็นหลุมลึกนะคะแล้วก็จะมีโคลนลาวาเดือดขึ้นมานะ แล้วก็มีรอยแยกของผืนแผ่นดินไทยนะคะอันนี้มันเกิดจาก ขอบ แผ่นเปลือกโลกนะคะนั่นก็คือที่เรียกอีกอย่างนึงก็คือรอยเลื่อนสกายนะคะมัน เลื่อนนะคะมันเป็นการเคลื่อนตัวของ พื้นโลกนะคะมันที่มันเกิดจากความร้อนมันก็เลยทำให้เกิด เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ รอยเลื่อนสกายนี่มันเกิดใน ประเทศสหภาพเมียนมามันเป็นต้นกำเนิดประเทศสหภาพนี่คือเป็นต้นตอเลยนะต้นกำเนิดเลยนะเป็นภัยธรรมชาตินะ มันเป็นภัยร้ายแรงในรอบหนึ่งร้อยปีของประเทศสหภาพเมียนมาเลยนะประเทศสหภาพ เมียนมานี่เป็นประเทศที่น่าเห็นใจนะคะเพราะว่านอกจากจะ เกิดการสู้รบแล้วนะระหว่างที่กลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์กับทหารรัฐ รัฐเมียนมาใช่ไหมคะเพราะว่า มิงอองไลน์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งด้วยการรัฐประหารนะคะด้วยการ ไปแย่งชิงนะ นางององซานซูจีนะไปยึดอำนาจของนางองซานซูจี ก็เลยทำให้พลเมืองประเทศพม่าแล้วก็ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ไม่พอใจก็เลยเกิดการสู้รบเนาะ การสู้รบก็ยังไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ ก็มาเกิดแผ่นดินไหวเหมือน อืม เขาเรียกอะไรกรรมกรรมซ้ำ คุณนกจะใช้สำนวนภาษาไทยไม่ค่อยถูก ผีซ้ำด้ำพลอยอะไรทำนองนี้แหละค่ะมันเป็น เหตุการณ์ที่มันเหมือนมันเกิดการซ้ำเติมอ่ะประเทศเมียนมาเนาะ อืมเราก็เห็นกันแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้คุณนกก็คลิปนี้คุณนกจะมาพูด ถึงเมืองไทยใช่ไหมคะเมืองไทยก็คือ ให้เห็นแล้วใช่ไหมว่า ก่อนเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ หลังแผ่นดินไหวมันก็เกิด หลุมลึกนะคะที่หมู่บ้านสุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ภายในหลุมก็จะเป็นน้ำขุ่นเลยสีข้นขุ่นเลยนะมันผุดขึ้นมาจากใต้ดินใช่ไหมคะนอกจากนี้ก็จะมีรอยแยกของผืนแผ่นดินนะคะอืม และรอยแยกนั้นมันก็จะมีน้ำนะคะมีน้ำผุดขึ้นมา อืมเนาะ ก็ให้ดูคลิปกันเนาะ <laughs> เออหลุมรอยแยกแล้วก็ โคลนลาวานะคะ ที่มันผุดขึ้นมาจากใต้ดินมันสาเหตุเพราะว่าใต้ดินของเรามันร้อนนะคะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ เมืองไทยคือศูนย์รอยเลื่อนรอยเลื่อนสกายนี่มันไม่ได้เกิดในผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมแต่ เมืองไทยก็ รับไปเต็มๆเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังไม่เท่ากับประเทศสหภาพเมียนมานะคะ คนไทยก็มีสูญเสียชีวิตนะแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะจำนวนก็ ไม่น่าจะถึงยี่สิบคนนะคะผู้บาดเจ็บก็ เยอะหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ หน่วยกู้ภัยของเราก็ทำงานค่อนข้างที่จะเร็วก็ช่วย ช่วยได้ทันท่วงทีนะแต่ที่น่าเห็นใจก็คือประเทศสหสหภาพเมียนมาเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือของเขานี่ เครื่องไม้เครื่องมือของเขานี่จะ ไม่ไม่ทันสมัยนะคะ ก็ก็ขาดอุปกรณ์ ขาดเครื่องไม้เครื่องมือ ขาดเอ่อ เครื่องมือหลายๆอย่างที่จะช่วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร มีทีมกู้ภัยจากประเทศจีน แล้วก็ทีมกู้ภัยจากประเทศรัสเซียเข้าไปช่วย สองประเทศนี้จะเข้าไปเร็วมากนะ เมืองไทยก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วเช่นกันนะ อีกนะ อีกหลายๆประเทศนานาประเทศก็จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือประเทศสหภาพเมียนมาเหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และก็ต้องขอโทษขออภัย ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง หรือข้อมูลของคุณนกผิดพลาดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ